ฟาวครับ บัลลังก์ยางน้อยได้เล่นขึ้นมาครับเล่นสั้นๆครับเลขยี่สิบปาดไปที่ปากประตูครับแต่ลูกมันเบาเกินไปหน่อยครับ ผู้รักษาประตูครับทวีครับ ทวีทุ่มไกลออกมาครับ ครับเกิดการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยครับลูกนี้ อาจารย์บอกว่าขึ้นพร้อมกันครับ เอาละครับมาที่ยี่สิบเอ็ดครับโต้มาที่หมายเลขยี่สิบกลับมาที่หมายเลขเก้า สุรเศรษฐ์ครับสุรเศรษฐ์มองหาเล่นกับสุรชัยครับ สุรเศรษฐ์สุรชัยแล้วก็ปาดไปที่ยี่สิบสุรชัยไขว้กลับมาให้สุรเศรษฐ์สุรเศรษฐ์ได้สองซ้ายครับแต่ว่าติด ผู้เล่นของเพื่อนช่างโมดครับ
เปิดมาลูกนี้ได้โอ้เรียบร้อยครับมาแล้วครับประตูตีไข่แตก ประตูแรกครับ
เอาละครับ จะเป็นหนังม้วนเดิมไหมครับคุณครูวิเชียร
ไม่แน่ครับลูกกลมๆ
บอกคู่แรกนำกันอยู่ สองศูนย์ ครับแต่จบด้วยสกอร์ สองสอง ครับคู่นี้นำกันอยู่ สามศูนย์ ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ที่ แต่ว่าตอนนี้ บัลลังก์ ยางน้อย พงสวายครับยิงประตูตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสาม
สวยสดงดงามครับจังหวะเข้าทำ ผู้รักษาประตูของ เพื่อนช่างโมในรูปร่างสูงใหญ่ครับเมื่อกี้ ยิงประตูด้วยลูกเรียดครับ สกอร์จึงเกิดขึ้น มาแล้วครับ ประยูน
ประยูนมาที่ปีกขวาหมายเลขยี่สิบยี่สิบล็อกไปหนึ่งครั้งครับ
โอ้โหลอดขาสวยครับ
แต่ว่า อาจารย์บอกว่าลูกนี้เป็นการฟาวล์ ขัดขวางทางวิ่งครับ ยี่สิบเอ็ด ของ บัลลังก์ ยางน้อย พงสวายครับปัดยูนแสงงาม จะได้ปั่นฟรีคิกเท้าซ้ายครับลูกนี้ระยะอันตรายครับปั่นไปครับตรงประตูครับ ประตูทุบออกมาลูกนี้
ต้อง
ผู้เล่นของเพื่อนช่างโมดต้องมงสกัดออกข้างไปก่อนครับพักหายใจหายคอก่อนครับลูกนี้ แต่ว่าบอลแทบอินแรงไปหน่อยครับ เพื่อนช่างโมดได้ทุ่มครับ เลขยี่สิบสามธนวัฒน์สุปธรรมครับได้เล่นกับสิบเจ็ดครับ ครับ รู้สึกว่าครึ่งหลังนี่ บัลลังก์พงสวายนี่แก้เกมมาครับ
เปิดมาแล้วก็ได้ยิงลูกนี้โอ้โห
เออ
เซฟไม่อยู่ครับ
ครับ ลูกนี้มาดูครับ ลูกเปิดจากมุมธงครับเพื่อนช่างโมดเปิดมาเรียดเรียดครับลูกนี้ มีอะไรเกิดขึ้นไหมเอ่ย ยังชิงบอลมาที่ทางกาบซ้ายครับกรรมการให้สัญญาณนกหวีดยาวครับ เป็นบัลลังก์ยางน้อยครับ ได้ฟาวครับแต่เล่นสั้นๆไปทางด้านซ้ายครับ สุรเชษฐ์เล่นกับสุรชัยครับ เบิ้ลไปที่หมายเลขแปดครับ มองไม่เห็นครับมองเห็นแต่เสื้อ พี่แดงครับตอนนี้ช่างกล้องหนึ่งคนพอแล้วครับ <laughs> โอเคครับขอบพระคุณมาก
แถม ดีดกลับมาสวยครับ บัลลังก์ยางน้อยพงสวายโอ้ลูกนี้ ยังได้ครับ
ประยูนยังใช้ความใหญ่ครับบังบอลอยู่ครับล็อกไปหนึ่งโอ้โหหลอกลีลา
โอ้
ยิ่งกว่าอันโตนี่อีกนะครับเดอะหมุน
คืนหลังมาตั้งกันใหม่ครับ บัลลังก์ยางน้อย ที่สุรเชษฐ์
<laughs>
ก็ตั้งเกมกันขึ้นมาครับ เพื่อนช่างโมดเล่นสั้นๆคืนหลังไป หมายเลขหก ไปริมเส้นด้านขวาครับ ไปแล้วสปีดล็อกบอลมองเพื่อนแล้วก็เพื่อนเติมมาแล้วครับให้สั้นๆเล่นกันอยู่สองคนแล้วยกมาลูกนี้แม่ ไม่ผ่านผู้เล่นของบัลลังก์ ยางน้อย พงสวายครับ ได้เล่น ลูกตั้งเตะจากมุมธงครับ ยังได้ครับ เปิดยกมาลูกนี้ได้ยิงไหมโอ้ ปั่นอีกรอบก็ยังติดครับ
ครับมีผู้เล่นของ บัลลังก์ ยางน้อย พงสวายครับ <coughs> โดนฟุตบอลอัด อัดหน้าครับตรงนี้กรรมการเรียก แพทย์ลงไปดูหน่อยนะครับ แพทย์สนาม สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับได้รับการอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลท่าตูมนะครับถ้ามีนักกีฬาบาดเจ็บแบบว่า
ครับ
เจ็บมากๆนะครับก็จะมีรถฉุกเฉินจากโรงพยาบาลท่าตูมนะครับมา
รับ
รับภายในไม่ถึงสิบนาทีนะครับ
รับถึงที่เลยนะครับ
ครับ แต่ว่า ถ้ามาวันนี้ก็จะแหวกตลาดนัดหน่อยนะ
<laughs>
สกอร์ตอนนี้ก็เพื่อนช่างโมดยังนำอยู่ สามหนึ่ง ครับ ยังไม่มีอะไรน่ากังวลครับ พอบอลนำห่างอยู่สองลูกครับ สนามสั้นๆนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ข้ามไปสวยครับ ประเสริฐ ประยูน ประยูนมองเพื่อนแล้ว
ปัด
ยกลูกนี้แม่โอ
โค้งโค้งเอ้
ผู้รักษาประตูนี่ลูก โด่งนี่ทำอะไรยากครับ ประยูน สุรเชษฐ์ สุรชัยแม่ลูกนี้ เพื่อนช่างโมดครับ ตัดไป โอ้ลูกนี้หมายเลขหกทำชิงกันแล้วก็ได้โอ้ลูกนี้มันสุดปลายเท้าครับ ขอโทษขอโพยกันครับ นักกีฬา
ครับ ลูกนี้ใครเห็นก็ว่าเจ็บครับ
<laughs>
แต่ลุกขึ้นมาวิ่งได้นี่ถือว่าร่างกายแข็งแรงครับ
โอ้ ครับ
ไม่เป็นอะไร เพื่อนทั้งหมดเล่นสั้นๆครับจากมุมธง เปิดไม่เลียดเลียดมาเคลียร์มาที่กลางประตูและแล้วก็ได้ยิงครับแต่ว่า อะไรเกิดขึ้นครับลูกนี้ อาจารย์สุพจน์เป่าให้เพื่อนช่างโมดได้ฟาวครับ
ระยะนี้ก็
ระยะหวังผลครับ หมายเลขยี่สิบสามครับเท้าหนักอยู่แล้วครับ
แต่จะยิง มันยากตรงจะยิงให้ผ่านกำแพงนี่แหละครับ
ธนวัฒน์อุปถัมภ์
แต่ยกข้ามกำแพงก็ บอลมีสิทธิ์ออกครับอัดลูกนี้โอ้ย ผ่านไปได้ยังไงครับทะลุกำแพงแตกครับเรียบร้อยครับ
ครับ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลทะแยงทะลุเข้าตะข่ายไป
ธนวัฒน์ครับหมายเลขยี่สิบสามครับทำประตูที่สี่ให้กับเพื่อนช่างโมดครับหนีห่างออกไป
สี่ประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห เอาละครับ
ประยูนโอ้ลูกนี้ ถ้ามันโกสิบเอ็ดคนเนี่ยผมว่าไม่เหลือครับ
ประตูของเพื่อนช่างโมดนี่ก็รูปร่างสูงใหญ่ครับแค่ยกมือนี่ก็
เลย เลยคานเลย
ครับเลยคานไปเรียบร้อยครับ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าโอเวอร์คานโอลิเวอร์คานตัวของจริงมาเลยครับ
ประยูนหลอกสวยครับแม่ลูกนี้ อย่างได้ไหม เพื่อนช่างโมดครับเล่นสั้นๆคืนหลังไป ที่สิบเจ็ดไปหมายเลขหกครับ เพื่อนวิ่งขอบอลแล้วก็ได้จบไหม ลูกนี้
ผมเป็นว่าเพื่อนช่างโมดนะฮะถึงจะเป็นบอลนะโอ้โหลูกนี้ พระเสาพระคานครับ
โอ้จอจอโอ้
แต่ว่าลูกซ้ำแหม ยังไม่เป็นประตูครับ มันเบาไปนิดนึงครับ
โอ้
กองหลังของ บัลลังก์พงสวายครับสุรชัยยังช่วยชีวิต กับทีมไว้อยู่ครับ ยังไม่โดนลูกที่ห้าครับแต่ว่าตอนนี้เพื่อนช่างโมดครับยังไม่เผาเกมบุกเลยครับ นำสี่หนึ่งแล้ว นะฮะ ได้ฟรีคิกครับ ตอนนี้ก็เวลาก็งวดเข้ามาทุกขณะครับ ผู้เล่นก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันครับ ลูกนี้ได้ยิงฟรีคิกโด่งข้ามคานออกไปไม่มีอะไรครับ
สุรชัย ลูกนี้ครับสัญญาณนกหวีดครับบุรุษตัดสินนะมองไปลูก ฟาวครับ
ลูกนี้ บัลลังก์ ยางน้อยพงสวายครับ ได้เตะฟรีคิกระยะหวังผลครับ แล้วก็ยิงติดกำแพงครับไม่มีอะไรครับบอลกระดอนออกมาถึงผู้รักษาประตู เล่นบิวจากผู้รักษาประตูสั้นๆไปที่สุรเชษฐ์ สุรเชษฐ์เปิดมาทางด้านซ้ายจะให้กับ
ประยูนครับไม่ถึงลูกนี้
มายูน ไม่ถึงครับ
ทันไหมลูกนี้โอ้ทันครับ
โอ้ โหลูกนี้ทันไหมครับทันทันอยู่ครับทันทันอยู่ครับ
ไปแล้วลูกนี้แล้วก็แตะหนึ่งจังหวะโอ้ลูกนี้
ทันอยู่ครับและแล้ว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 ก็แล้วก็ยังไม่ได้อะไรครับลูกนี้ยังได้เล่นอยู่ไหม
โอ้จะให้เพื่อนครับ
โอ้ยกองหลังของ บัลลังก์ ยางน้อยครับ งานเยอะเหลือเกินครับช่วงนี้ ออกงานแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ เอาละครับบอลมาอยู่ที่ยี่สิบสามครับธนวัฒน์ ธนวัฒน์คืนให้ เพื่อนไปปีกทางปีกขวาครับได้เปิดมาติดผู้รักษาประตูของบัลลังก์ ยางน้อยพงสวายครับ ช่วงนี้ก็งานเยอะอยู่ครับผู้รักษาประตูของบัลลังก์ ยางน้อยครับ โอ้โหลูกนี้เบียดกันครับอาจารย์บอกไม่มีอะไรครับยี่สิบเอ็ดลากไปกินตัวไปเรื่อยเข้าซ้ายยังไม่ยิงครับล็อกดึงตัวผู้เล่นมาสองคนได้ยิงซ้ายครับลูกนี้ แม่
อ่า
บอลมันเบาไปนิดนึงครับผู้รักษาประตูยิงยืน ทางดีอยู่ครับ เอาละครับเพื่อนช่างโมดครับบุกมาอีกหนึ่งรอบ แล้วรอบนี้เป็นยังไงครับไปทางด้านขวาคืนมาตรงกลางแล้วเบิ้ลไป โอ้โหติด
เฮ้อ
ผู้รักษาประตูครับออกหลังไปครับ เเล่นเกมเซตเพย์กันสวยงามครับสำหรับเพื่อนช่างโมดครับ ยืนตำแหน่งวิ่งถูกที่ถูกเวลาครับ มีลุ้นประตูทุกดอกทุกเม็ดทุกเพลครับ ยังเล่นอยู่ที่มุมธงครับเปิดมาที่เสาสองจับบอลลั่นครับออกไปยกนิ้วโป้ให้เพื่อนเลยครับ ทีหลังส่งให้ดีกว่านี้ <laughs>
โอ้
คุณครูวิเชียรต้องแยกประสาทหน่อยนะครับ <laughs> เราพากบอลเหมือนคนหูหนวกเลยนะช่วงนี้
สุรชัย เห็นเพื่อนวิ่งแล้วครับลูกนี้ เปิดแม่ ดักได้ครับเพื่อนช่างโมด ไปที่เปลี่ยนบอลไปที่กาบขวา มาตรงกลางหมายเลขสองคืนหลังสั้นๆครับ ก็คงไม่เร่งแล้วนะครับสำหรับเพื่อนช่างโมด แต่มีโอกาสก็เข้าทำตลอดครับ เพื่อนขอบอลแล้ว ชาญชัย ลูกนี้โอ้โหพาทัวร์หนึ่งสองครับ ยังเอาตัวรอดไปได้ เอาบอลขึ้นไปเองครับชาญชัยมาโอ้โหลูกนี้ จับไม่อยู่ครับ บัลลังก์ ยางน้อยพงสวาย มาครับริมเส้นด้านซ้าย ไปแล้วก็ โอ้โหลูกนี้สวยครับ แล้วโอ้ ได้เป็นลูกฟาวครับ
ช่วงนี้ให้ฟาวย้อนหลังครับกรรมการ สุพจน์
ครับ
ให้เล่นไปก่อนครับแต่ว่าเป่าฟาวย้อนหลังให้ตอน บัลลังก์ยางน้อยพงสวายเล่นแล้วไม่ได้เปรียบครับลูกนี้ก็เลยเป่าให้
ระยะ
ส่งบัญชีมาเดี๋ยวพี่โอน
สัญญาณนกหวีด นะครับขืนหลังมาสุรชัยกดลูกนี้ ชาญชัยครับ ตัดเข้ากลางมองเพื่อนแล้วให้มาสวยเลยทีเดียวครับหมายเลขสิบหกเข้าบล็อกเป้าแล้วก็ลอง ไม่ผ่านสิทธิชัยครับ ผู้รักษาประตู ลูกนี้จับห่างตัวไปครับ แก้ตัวได้ พาบอลขึ้นไปครับบัลลังก์ ยางน้อย พงสวายทำชิงไหมหนึ่งสองไหมคืนหลังมาก่อนครับ แดนข้างหน้าเนี่ยมันแน่นไปหมดครับ ลูกนี้โอ้โห ได้สองครับ
จากปากประตูสู่ประตูครับ จากทิศเหนือจรดทิศใต้ ทิศตะวันออกสู่ทิศตะวันตก <laughs>
เอลูกนี้ให้ไม่ดีครับ
และแล้วครับสัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
และ
ผลการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศ รุ่นอาวุโสครับ เพื่อนช่างโมดครับเป็นฝ่ายชนะบัลลังก์ ยางน้อย พงสวายไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับ ก็แสดงความยินดีกับทีมแชมป์ครับสำหรับเพื่อนช่างโมดได้ถ้วยกลับบ้านไปครองในปีนี้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดทั้งสองทีมครับ
ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรเรารู้ว่าทุกคนสู้เต็มที่ เราทีมที่ดีจะ